สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสิทธิทหารกองประจำการมาฝากน้องๆพลทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันค่ะ
ครับซึ่งนอกจากทำหน้าที่ลูกผู้ชายรับใช้ชาติแล้วนะครับ ก็ยังเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย แข็งแรงอดทนนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสสร้างความมั่นคงในชีวิตอีกด้วยครับ
ค่ะข้อแรกเลยนะคะสิทธิค่ะนั่นก็คือเงินเดือนค่ะทหารกองประจำการนะคะจะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงและเมื่อรวมเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวนะคะจะรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาททุกนายค่ะ
และข้อที่สองนะครับก็คือเบี้ยเลี้ยงนะครับเมื่อไปราชการนอกที่ตั้งปกติ ก็จะได้รับในอัตราวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และในกรณีไปปฏิบัติราชการเพื่อป้องกันและปราบปราม หรือเพื่อความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ก็จะได้รับในอัตราวันละ สองร้อย บาทครับ
ค่ะสิทธิข้อที่สามนะคะได้รับเครื่องแต่งกายเครื่องนอนเครื่องสนามและของใช้ส่วนตัวค่ะตลอดระยะเวลาที่เป็นทหารกองประจำการค่ะ
ข้อที่สี่ครับ การให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมสันทนาการ เช่น ห้องพักผ่อน ห้องสมุด เล่นกีฬา และอื่นๆ ตามความสามารถพิเศษครับ
ค่ะสิทธิข้อที่ห้าค่ะนั่นก็คือการรักษาพยาบาลค่ะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลทุกนายนะคะตลอดระยะเวลาที่เป็นทหารกองประจำการค่ะ
ข้อที่หก การศึกษา จัดให้มีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยครับ
ค่ะข้อที่เจ็ดนะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการสมัครสอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนทหารค่ะข้อแรกนะคะก็คือผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่ามหกหรือว่าเทียบเท่านะคะและอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์นะคะมีสิทธิสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนในสิบทหารบกได้ค่ะจากนั้นนะคะหากมีผลการเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมนะคะจะได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารตามที่กองทัพบกจัดสรรค่ะและสิทธิในเรื่องการเรียนข้อที่สองนะคะทหารกองหนุนที่ปลดประจำการค่ะมีสิทธิสมัครสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามส่วนต่างๆตามหลักเกณฑ์คุณสมบัติและการได้รับคะแนนเพิ่มตามส่วนราชการนั้นๆกำหนดค่ะ
และข้อที่แปดนะครับ การฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนปลดออกจากกองประจำการ เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาวิชาชีพต่างๆ เช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างปูน ช่างไม้ ช่างตัดผม วิชาชีพทางการเกษตร และหากมีทักษะที่ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ ทั้งทางภาครัฐและเอกชนนะครับ ก็จะได้รับการพิจารณาเข้าทำงานเป็นกรณีพิเศษครับ
และสิทธิข้อสุดท้ายข้อที่เก้านะคะสามารถสมัครเข้ารับราชการต่อเมื่อครบกำหนดปลดค่ะสามารถสมัครต่อได้เมื่ออายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะโดยจะต้องแจ้งความประสงค์ที่จะอยู่ต่อกับหน่วยต้นสังกัดเป็นประจำทุกปีค่ะและนี่ก็คือสิทธิของน้องๆพลทหารนะคะที่จะมาอยู่ร่วมรั้วของกองทัพบกกับพวกเราค่ะ
ใช่ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่านนะครับในรายการพิราบคาบข่าวในวันนี้ ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
ค่ะวันนี้ยินกับอาร์ตลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ